ครับ พร้อมนะครับกล่าวคำนะโม สามจบพร้อมกันนะครับ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ให้ถือผ้าขึ้นมานะครับแล้วก็กล่าวตาม อิมังมะยังพันเต
อิมังมะยังพันเต
สัปปะริวารัง
สัปปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสัง
กฐินะจีวรทุสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมังสัปปะริวารัง
อิมังสัปปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสัง
กฐินะจีวรทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆะเหตวาจา
ปฏิฆะเหตวาจา
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัฏฐรตุ
อัฏฐรตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานะจะ
นิพพานะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับผ้าจีวรกฐิน
จงรับผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโย ชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ ครับนี่คือกล่าวคำถวายก็
ท่านผ่าออกไป
จบลงไปครับพี่น้อง
เอามาผ่ามา
ญาติธรรมเฮาก็อนุโมทนา นำกัน
ผู้ใดมีผ่าเอาเข้ามา
เป็นอันว่าจบครับ
ใส่
ต่อไปก็สิเป็นหน้าที่ของ
ผ้า
พระสงฆ์การกฐินครับผม
ใส่ผ้าเข้ามาแล้วก็
คือญาติธรรมมาร่วม
ผ้าป่านำเด้อ
ในศาลาบำเพ็ญธรรมเฮาครับ
ผ้าป่าสามกองเอาพานเข้ามาพานเข้ามา เอาเข้ามาแล้วแม่พัดเลย ผ้าป่าสามกองที่บ่ผ้า
มาเลยครับ
ผ้าป่า เอาไปใส่ผ้าป่าสามผืน เอามาผ้าผ้าเนาะ
คือถวายผ้ากฐินครับพี่น้องญาติธรรมเฮาก็หลั่งไหลเข้ามา กล่าวคำถวายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ญาติธรรม ครับญาติธรรมอยู่ทางบ้านก็บ่ได้มาก็ขออนุโมทนาสาธุนำกันเด้อครับผม จะได้บุญนำกัน คือ พระสงฆ์เพิ่น รอการกฐินอยู่ครับพี่น้อง
ท่านทองสายมิตรก็ช่วยคุณพ่อเกณฑ์ด้วยนะครับ คุณพ่อเกณฑ์ถ้าไม่ไหวก็ออกมานั่งก็ได้นะครับ ท่านทองสายมิตรออกไปซอยครับผม พ่อเกณฑ์ปวดขาปวดแขนออกมานั่ง ครับสำหรับคุณพ่อเกณฑ์พร้อมครอบครัวนะครับ เป็นต้นกฐินนะครับ ต้นใหญ่ 300,000 บาทนะครับ ต้นที่พวกเรามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ มาร่วมบุญ ทางฝ่ายการเงินก็แจ้งมาแล้วนะครับ เงินที่พวกเรามาร่วมก็ 99,231 บาท 50 สตางค์นะครับ กองอำนวยการ 64,644 บาท 50 สตางค์นะครับ
เห็นบ่น้อย
รวมแล้วก็ ณ
เอาเพิ่นเข้าไปนี่ตัวเมื่อกี้นี่
ขณะนี้นะครับ ก็จะเป็นต้นกฐิน 463,876 บาทนะครับ ณ เวลานี้นะครับ อาจจะมีการต่อยอดก็หาขันหาบาทเด้อคูณเด้อ ต่อยอดนะครับ เฮ็ดต้นแล้วครับ ต่อยอดนะครับ ต่อยอด ต้น ณ ขณะนี้คือ 463,876 บาทนะครับ ครับ ขอเชิญท่านใดที่อยากเป็นยอดนะครับ ก็เชิญต่อ